สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แล้วก็ผู้ที่มีความปรารถนาดีที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ค่ำคืนนี้เรามาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในโหมดของ ควอนตัม ร้อย เอ็กซ์ ก็คือพัฒนาชีวิตนะครับ ร้อย เอ็กซ์ Life นะฮะ คือพัฒนาชีวิตขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยโดยควอนตัม ซึ่งมันไม่มี limit อยู่แล้วนะพี่น้อง ควอนตัมสามารถที่จะพัฒนาผลักดันขับเคลื่อนชีวิตของเราได้เนี่ย สำเร็จในทุกมิติได้แบบ แบบ เกินที่เราจะจินตนาการได้ เกินที่เราจะคาดหวังได้นะฮะ หัวข้อวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือมีความสุขในการให้ มีความสุขในการให้ มีความสุขในการที่ ได้แบ่งปัน สิ่งที่เรามี สิ่งที่เรามีดี มีความสุขในการให้ มีความสุขในการส่งมอบ อารมณ์ดี มีความสุขในการส่งมอบ คลื่น แห่งความปิติยินดี คลื่นแห่งความสุข คลื่นแห่งความปรารถนาดี คลื่นแห่งการที่จะ มั่งคั่งร่ำรวย นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของควอนตัมนั้นเป็น คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่สามารถส่งต่อไปได้ทะลุทะลวงไปได้ทั้งจักรวาล เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการ กำหนดกฎเกณฑ์โดยการเข้าถึงโดยการนั่งสมาธิแล้วก็ เข้าถึง quantum field เมื่อนั้นเราจะดีไซน์ชีวิตของเราใหม่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน จักรวาล มีหน้าที่หรือควอนตัมมีหน้าที่ ในการที่จะจัดสรรสิ่งเหล่านั้นให้กับเรา นี่คือศาสตร์ที่เหลือเชื่อและก็มีวิทยาศาสตร์รองรับสามารถที่จะ ใช้ประยุกต์ใช้ในการ รักษาร่างกายของเราประยุกต์ใช้ในการสร้างความมั่งคั่งเรื่องเงินทองประยุกต์ใช้ทั้งในเรื่องของการ ดึงดูดสังคมดีๆเข้ามาหาตัวเอง อาจารย์ปฏิบัติแล้วเห็นผลอย่างยิ่งนะครับจึงได้นำมาแบ่งปันความรู้ ซึ่ง ศาสตร์ของควอนตัมนั้น มันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่มันทรงพลังอย่างยิ่ง แต่เราต้องอยู่ในร่องในรอยในสูตร ใน เขาเรียกว่า สอดคล้องต้องกัน เมื่อไหร่ที่เราทำอะไรสอดคล้องต้องกันครับเมื่อนั้นชีวิตของพี่น้องจะมีแต่ทางขึ้นอย่างเดียว แต่เมื่อไหร่ ที่ความคิดการกระทำนิสัยมันไปคนละทิศละทางชีวิตพี่น้องจะสเปะสปะ จะสเปะสปะและเอาดีไม่ได้นะพี่น้องสเปะสปะเอาดีไม่ได้ จะเป็นอะไรที่แบบว่าชีวิตนี้มันมันขึ้นขึ้นลงลงมันลุ่มลุ่มดอนดอนนั่นคือสาเหตุว่า ความคิด เป้าหมายการกระทำมันไม่สอดคล้องต้องกัน เมื่อไม่สอดคล้องต้องกันจักรวาลก็จัดสรรสิ่งที่ดีงามมาให้เราไม่ได้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยมีโลก ของตัวเรา ที่มันซ้อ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 นกันเป็นมิติที่ซ้อนซ้อนกันอยู่เนี่ยเป็นล้านล้านมิติเลย เราสามารถเป็นใครก็ได้เราสามารถเป็นตัวตนไหนก็ได้ เป็นเราที่ดีที่สุดกว่านี้ก็ได้กี่เท่าก็ได้กี่เวอร์ชั่นก็ได้ ในเมื่อ ความคิดความรู้สึกจิตใจเราไปถึง สิ่งนั้นเกิดขึ้นณปัจจุบันเลยนะครับ เพราะโลกของควอนตัมไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมีแต่ปัจจุบัน ทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งเวลาทั้งทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในศูนย์ ของ quantum field หมดแล้ว หน้าที่ของเราก็คือว่า กำหนดกฎเกณฑ์เนรมิตตัวเองขึ้นมาใหม่ นะเมื่อเช้าเราได้แบ่งปันไปในเรื่องของคนเราเกิดมานะครับ ไม่ใช่การค้นหาตัวตนนะครับมันไม่ใช่การค้นหาตัวตนเพราะตัวตนของเราเนี่ยในศาสตร์ของควอนตัมมันมีอยู่แล้ว หน้าที่ของเราก็คือเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตของตัวเราที่มีตัวเราเวอร์ชั่นต่างๆเต็มไปหมดแล้วก็เลือกเอา เลือกเอาว่าเราจะเป็นอย่างเงี้ยเลือกเราว่าจะรวยแบบนี้เลือกเอาว่าเราจะสุขภาพดีแบบนี้เลือกเอาว่าเราจะหล่ออย่างนี้เลือกเราว่าเราจะสวยอย่างนี้เลือกเอาว่าเราจะมีความสมบูรณ์พูนสุขอย่างนี้ เลือกเอาเลยครับ หน้าที่ของเราคุณเลือกแล้วก็สร้างมันขึ้นมา เลือกแล้วก็ดีไซน์ชีวิตมันขึ้นมา รู้สึก นึกคิด กระทำทุกอย่างสอดคล้องต้องกันสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเมื่อเช้าเราแบ่งปันกันเรื่องนี้ เมื่อเราตัดสินใจว่าเราเลือกที่จะเป็นคนใหม่ตัดสินใจว่าเราจะ ดีขึ้นตัดสินใจว่าเราจะเบื่อชีวิตเดิมๆแล้วไม่เอาแล้วชีวิตแบบหลอยถ้วยไม่เอาแล้วชีวิตแบบ หาเช้ากินค่ำไม่เอาแล้วชีวิตแบบเดือนชนเดือนไม่เอาชีวิตที่แบบว่าหาเงินมาเท่าไหร่ แม่เงินผ่านมือเท่านั้นเองวันที่ปลายเดือนเนี่ยฟุบนะครับเข้ามาแค่หนึ่งสองทางลางออกไปไงครับเป็นสิบทางฟุบออกไป หลังจากนั้นกลางเดือนก็อยู่แบบทุลักทุเลครับ เป็นอย่างนี้ตลอดชาติตลอดชีวิตแล้วชีวิตมันจะก้าวหน้าได้อย่างไร เบื่อชีวิตแบบนั้นแล้วไม่เอาแล้วชีวิตแบบนั้นครับทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่ไม่เคยเห็นอนาคตเลย ศาสตร์ใหม่ของควอนตัมชิวๆสบายๆ แต่มีความสุขมีเงินมีทองมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนี่คือศาสตร์ของควอนตัม เราเลือกได้เลือกที่จะเป็นเลือกที่จะมีเลือกที่จะมีสังคมที่ดีเราเลือกได้ทั้งหมดเลย นี่คือศาสตร์ควอนตัม เพราะฉะนั้น เมื่อเราเลือกแล้ว ลำดับถัดมาก็คือเราต้องขจัดสิ่งที่มันเป็นโคลนเป็นตม ที่มันพอกพูนในตัวเรา ความรู้ที่ผิดผิดแนวคิดที่ผิดผิดนิสัยที่ผิดผิดการกระทำที่ผิดผิดนะครับโดยเฉพาะ แนวคิดเนกาทีฟในหัวของเราต้องออกให้หมด อย่าด่า อย่าด่าอย่าว่าอย่าดุอย่า เหน็บแนมอย่าเครียดแค้นอย่าเครียดแค้นอย่าชิงชังอย่ารู้สึกเศร้าอย่ารู้สึกเสียใจอย่ารู้สึกด้อยค่าตนเองอย่า อะไรเนกาทีฟเอาออกให้หมด เพราะสิ่งเหล่านี้ ในแง่ของคลื่น นะคลื่นของควอนตัมแล้วเป็นคลื่นที่ต่ำมาก คลื่นพวกนี้ ไม่ดึงดูดความร่ำรวยไม่ดึงดูดความมั่งคั่งไม่ดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองมีแต่จะดึงดูดไปเราไปสู่ปัญหา การดุการด่าอารมณ์โมโหร้ายต่างๆ การอิจฉาริษยา การที่ ย้ำคิดย้ำทำอยู่กับอดีตที่ล้มเหลวของเราสิ่งเหล่านี้ดึงดูดเราไปสู่มิติที่ต่ำที่สุด ต่ำมากนะพี่น้องครับ ทำเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นไม่เกินอ่ะเพราะอะไรครับเพราะว่าแนวคิดเราลบ เพราะฉะนั้นล้างมันออกไปหมดล้างมันออกไปล้างมันออกไปล้างมันออกไปหมดครับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตต้องล้างคลีนออกไปคลีนออกไปคลีนออกไป เมื่อพี่น้องคลีนออกไปปุ๊บก็จะเหลือแต่ ตัวเราที่เป็นมนุษย์ทองคำตัวเราที่เป็นอัจฉริยภาพตัวเราที่เป็นเทวดาจริงๆเพราะเกิดมาดวงจิตของเราเกิดมาเนี่ยมันสว่างสดใสบริสุทธิ์ เต็มไปด้วย ภูมิปัญญาเต็มไปด้วยอัจฉริยภาพ แต่พอเราเกิดมาปุ๊บเราโดนอบรมสั่งสอน โดนสังคมโดนความรู้โดนอะไรต่างๆใส่ความรู้ใส่แนวคิดของเราเข้าไป จนทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้ เป็นเราทุกวันนี้นะฮะบางคนก็ไปได้ดีบางคนก็เป๋ อยู่ในโหมดของความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด อยู่ในโหมดของการที่แบบว่า ทำยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จที่แท้จริงสักที มีแต่เดินไปสามเก้า เดินไปข้างหน้าสามเก้าถอยหลังสองเก้าบางทีเดินไปข้างหน้าหนึ่งเก้าถอยหลังสามเก้า คือมันเหมือนพายเรือในอ่างตลอดเวลา นะวนตลอดเวลาชีวิต นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าทุกอย่าง มันไม่ชัดไม่เจนไม่สอดคล้องต้องกัน นะครับ เอา negative ออกไปให้หมดแล้ว นะเอา negative ออกไปให้หมดเอาสิ่งที่เป็นความคิดลบ นะฮะ นิสัยไม่ดีต่างๆเอาออกไปให้หมด เหลือแต่ สิ่งที่มัน clean clean ที่เป็นบวกบวกนะครับ จิตที่สูงที่สุดย้ำนะครับ จิตที่สูงที่สุดคลื่นของ จิตคลื่นของพลังงานที่สูงที่สุดของควอนตัมก็คือคลื่นแห่งความ รัก ความเมตตา และก็ คลื่นแห่งการกตัญญู หรือพูดง่ายๆก็คือว่า ตัวแทนของการกตัญญูก็คือการรู้สึกสำนึกบุญคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ก็คือการขอบคุณ ถ้าไม่รู้จะทำยังไงกล่าวขอบคุณก่อนครับ ขอบคุณแก้วน้ำขอบคุณสมุดขอบคุณหนังสือขอบคุณ TikTok ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับที่เข้ามาดูนะเข้ามาชมขอบคุณคุณภรรยาขอบคุณทุกอย่างที่ ไหลเข้ามาสู่ในชีวิตเรา เมื่อเรารู้สึกสำนึกเรารู้สึกขอบคุณ ตัวเราจะเบาสบายจิตของเราจะสูงส่งขึ้น นะฮะจิตของเราจะสูงส่งขึ้นไม่มีอะไรนะครับที่จะมาฉุดรั้งตัวเราได้ไม่มีอะไรจะเข้ามาแทรกเราได้ถ้าเราไม่ยอม เพราะนั้นชีวิตต่อไปห้ามให้สิ่งไม่ดีเข้ามาแล้วเปิดรับมันสิ่งไม่ดีเข้ามาปิดประตูครับให้มันสะท้อนกลับไป ความคิดลบไม่เอาการดุการด่าไม่เอาการนินทาว่าร้ายไม่เอา สิ่งลบๆต่างๆไม่เอาให้มันสะท้อนออกไปให้หมด เหลือแต่สิ่งที่ดีงาม นะฮะเหลือแต่สิ่งที่ดีงาม เราก็จะพุ่งไปข้างหน้าตลอดเวลาพี่น้องครับ เมื่อเราดีไซน์ชีวิตของเราหาตัวตนของเราเจอพบตัวตนของเราเจอแล้ว ให้หล่อเลี้ยงอารมณ์หล่อเลี้ยงชีวิตหล่อเลี้ยง การกระทำของเราให้มันสอดคล้องต้องกัน อารมณ์คือตัวกำหนดพระพุทธเจ้าบอกตลอดเวลาว่าข้อที่สามของศาสนาพุทธ สามข้อหัวใจพุทธศาสนาคือหนึ่ง ละเว้นการทำชั่วทั้งปวงสองทำความดีให้ถึงพร้อมสามทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์พูดง่ายๆก็คือว่าอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา พระพุทธเจ้าเป็นคนเดียวที่อยู่กับปัจจุบันตลอดเวลามีสติยี่สิบสี่ชั่วโมง เมื่อคุณมีสติยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลา คุณจะเชื่อมต่อกับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลก็คือ quantum field หรือจิตจักรวาลเชื่อมต่อโดยการมีสติเป็น now เป็นปัจจุบันตลอดเวลาคุณจะเชื่อมต่อคุณจะมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่สามารถมองเห็นอนาคตมองเห็นอดีตมองคือทะลุปรุโปร่งหมด องค์ความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีอยู่ในตัวเราแล้วทุกคน มันมาพร้อมกับจิตของเราดวงจิตของเราแต่ว่า ก่อนที่เราจะเติบโตมันจะถูกเลี้ยงดู ถูกป้อนความรู้เข้าไปถูกสอนถูกสั่งถูกสอนถูกอบรมไปตามแต่ เขาเรียกว่าครอบครัวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างอาจารย์นันกว่าจะมาถึงขั้นนี้โอ้โห เป็นลูกชาวนาเนี่ยมันมักจะขัดสนมันมักจะลำบากมันมักจะทุลักทุเลเป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องครับเรามองกลับไปตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ชิวๆมากๆเลย ชิวๆมากๆเลยการที่ลำบากชิวๆมากๆเลยกับการที่มีประสบการณ์แบบนั้น อย่าไปรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ร้อนกับอดีตที่ผ่านมา ที่เราจนที่เราทุกข์ที่เรา เจ็บปวดที่เรา ขัดสนต่างๆอย่าไปรู้สึก ว่ามัน มันเป็นความทุกข์ความร้อนแต่รู้สึกว่านั่นมันชิวๆเราผ่านมาได้แล้วมันก็แค่ฉากฉากหนึ่งในหนังชีวิตของเรา ฉากฉากหนึ่งในโฮโลแกรมหรือหนังชีวิตของเราเท่านั้นเองที่เราสามารถผ่านมาได้ แต่ต่อไปนี้ต่อไป ไม่เอาแล้วชีวิตแบบนั้นไม่ชอบ ชอบชีวิตแบบ วี ไอ พี ชอบชีวิตแบบมีเงินใช้โดยไม่ต้องกังวล อยากซื้ออะไรได้ อยากจ่ายอะไรได้อยากกินอะไรได้อยากไปเที่ยวไหนได้ อยากทำอะไร ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลยเราอยากได้ชีวิตแบบนั้น เมื่อเราตัดสินใจแบบนั้นนะครับเราก็ กำหนดตัวเอง เราจะเป็นเหมือนคนรวยคือไม่ทุกข์ไม่ร้อนเรื่องการเงิน คีย์ของมันง่ายมากนะพี่น้องอย่ามีความรู้สึกว่าขาด เมื่อไหร่ที่มีความรู้สึกว่าขาดเมื่อนั้นความจนมาเยือนต้องรู้สึกว่าเราเต็มเราฟูเรา happy เราโหสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างเลยอยากได้อะไรก็ได้เพราะฉะนั้น ต้องมีเงินพกในกระเป๋า นะอาจารย์นั้นพกเงินเป็นฟ่อนเลยเมื่อเรามีเงินในกระเป๋านะครับ ถึงเราไม่ซื้อจริงเราก็จะเสพความรู้สึกว่าเรารวยอุ้ยอันนี้เราก็ซื้อได้อันนี้เราก็ซื้อได้อันนี้เราก็ซื้อได้อันนี้เราซื้อได้อันนี้เราซื้อได้ เราจะมีความรู้สึก ฮึกเหิมเราจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ขาด ยิ่งมีความรู้สึกว่าเรามีเรารวยเราไม่ขาด จักรวาลก็จะส่ง ความมีความรวย ความมั่งคั่ง มาให้เราเป็นลำดับลำดับ มันง่ายมากจริงๆชีวิตนี้มันง่ายอย่างนั้นจริงๆนะพี่น้องครับ แล้วเมื่อเราก้าวเข้าสู่โหมดของความรู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเราต้องเผื่อแผ่โหมดนี้ไปสู่คนอื่น เหมือนอย่างอาจารย์นั้นเผื่อแผ่ไปสู่พี่น้อง นี่เข้ามา เผื่อแผ่ความรู้สึก ดีความรู้สึกมั่งคั่งความรู้สึก อิ่มเอมไปสู่ผู้อื่น แต่ก่อนที่จะเผื่อแผ่ผู้อื่นเราต้อง ทำตัวเราให้เต็มก่อนนะครับความรู้สึกเนี่ย ต้องอิ่มต้องเต็มต้องฟู นะฮะต้องอิ่มต้องเต็มต้องฟูจึงจะเผื่อแผ่ไปถึงพี่น้องคนอื่นได้ มิฉะนั้นไม่มีทางที่จะเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่นได้พี่น้องครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกต้องฟูต้องเต็ม นะฮะ อย่ารู้สึกผิดกับอดีต อย่ารู้สึกผิดกับประสบการณ์ที่ผ่านมาคิดว่านั่นมันคือฉากหนึ่งของชีวิตของเราชิวๆนะสบายๆเราผ่านมาแล้วชิวๆสบายๆ ต่อไป เราเลือกหนังที่เราจะเล่นเป็นพระเอกเป็นนางเอกที่ดีที่สุดเราเป็นผู้กำกับเอง เราเป็นเจ้าของค่ายเองเราเป็นเจ้าของหนังเองเราเป็นเจ้าของชีวิตเอง เนรมิตชีวิตของเราออกมา ในแบบที่เราต้องการ นี่แหละครับคือที่สุดของควอนตัมนี่แหละครับคือที่สุดของชีวิตสมัยใหม่ ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นทุรนทุรายทำงานหนักนะครับไม่จำเป็นนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือจิตกับอารมณ์ จิตอารมณ์ การกระทำสอดคล้องต้องกันเมื่อไหร่จบครับ ชีวิตพี่น้องดีขึ้นแน่นอน นั่งสมาธิตอนเช้ากับก่อนนอน ลืมไม่ได้ขาดไม่ได้นะพี่น้องขาดไม่ได้ นั่งสมาธิไม่ได้นั่งเพื่อจะเก่งสมาธิแต่นั่งสมาธิเพื่อเก่งชีวิต ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเพราะฉะนั้น สิบถึงยี่สิบ นาทีก็พอละ หลังจากนั้นออกกำลังกายหลังจากนั้นทำงานในโหมดของอารมณ์ที่มีความสุขตลอดทั้งวัน ห้ามมีความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นความทุกข์เข้ามาดีดมันออกความทุกข์เข้ามาดีดมันออก ดึงตัวเองกลับมาสู่ในโหมดของความสุข ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จหมดเลย มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะพี่น้องครับดูอย่างอาจารย์นัน ทันทีที่เราประพฤติปฏิบัติแบบนี้ร่างกายเราดูดีขึ้นมากเลยไม่อ้วนไม่ฉุนะครับ สุขภาพแข็งแรงหน้าร่างกายหน้าตาอ่อนเยาว์นิสัยเปลี่ยนไปเลย นิสัยเปลี่ยนไปเลยจากเป็นคนที่ไม่มีระเบียบเรียบร้อยกลายเป็นคนที่มีระเบียบเรียบร้อยขึ้นมาเอง กลายเป็นคนที่ไม่อารมณ์ร้อนปกติอารมณ์ร้อนมาก นะเป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่ ให้อภัยเป็นคนที่เข้าใจผู้คนและเป็นคนที่มีความสุข และเงินทองไหลมาเทมา เป็นเรื่องจริงจริงๆพี่น้องที่เคารพ มันเหลือเชื่อ มันเหลือเชื่อ เพราะอะไรครับ เพราะความเป็นจริงของจักรวาลนี้ก็คือว่า ไม่มีสิ่งใด เป็นเรื่องจริงแม้แต่เรื่องเดียว ทุกอย่าง ไม่เป็นความจริงแม้แต่เรื่องเดียวพระพุทธเจ้าบอก ทุกอย่างคืออนัตตาไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นความจริงแม้แต่ตัวเราก็ไม่ใช่ตัวเราตัวเราคือร่างกายกับจิตมารวมกันแค่นั้นเอง สังขารร่างกายเสื่อมสลายเมื่อไหร่ดวงจิตก็ออกไปจุติคนใหม่ แค่นั้นเองครับ แต่ช่วงเวลาที่ยังอยู่ด้วยกันทั้งกายและจิต เราใช้จิต นำกายให้มั่งคั่งร่ำรวย หมดเวลาที่จะอยู่ในโหมดของความขาดแคลนความทุกข์ความเศร้าความเครียด ความ ไม่เต็มความไม่อุดมสมบูรณ์เราต้อง เลือกโหมด ที่มันมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เลือกโหมด ที่มีความสุขตลอดเวลาเลือกโหมดที่เงินทองไหลมาเทมาเลือกโหมดที่ชีวิต ไม่ว่าพี่น้องจะทำงานอะไร ใส่ความรักใส่หัวจิตหัวใจลงไป ใส่จิตวิญญาณลงไป งานของพี่น้องจะเป็นงานที่ทรงคุณค่าทันที แต่ถ้าทำแบบขอไปทีทำแบบส่งๆทำแบบพอให้มันจบๆไปงานนั้นจะเป็นงานที่ ไม่มีค่าและไม่มีความหมายใดๆเลยต่อผู้ใดแม้แต่ตัวพี่น้องเอง เพราะฉะนั้น เมื่อเลือกที่จะทำงานเลือกที่จะมีชีวิตแบบใดแล้ว จงมีความสุขและส่งออกความสุขส่งต่อความสุข ผ่านงานผ่านพาหนะนั้น ที่เราใช้ในการขับเคลื่อนชีวิต แต่ละคนใช้พาหนะในการขับเคลื่อนชีวิตไม่เหมือนกันอย่างอาจารย์นันใช้พาหนะในการเป็นโค้ชเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นวิทยากรในการบรรยายแบ่งปันความรู้ พาหนะนี้นะครับ มันสามารถที่จะส่งต่อเราไปส่งผ่านความสุขนะครับพี่น้องอาจจะใช้พาหนะอื่นอาชีพอื่นพาหนะคืออาชีพ ที่จะส่งผ่านความสุขไปสู่คนอื่นเพราะเป้าหมาย ที่แท้จริงของชีวิตเราที่เกิดมาก็คือความสุขนะพี่น้อง เป้าหมายที่แท้จริงคือความสุขไม่ใช่เรื่องอื่น พาหนะสามารถที่จะ เปลี่ยนได้ อาชีพ ไม่มีอะไรมั่นคงในโลกใบนี้ โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะพี่น้องครับไม่มีอาชีพใดที่มั่นคงอีกต่อไปแล้วสิ่งที่มั่นคงที่สุดคือตัวเรา เพราะฉะนั้น สร้างตัวเราให้มีคุณค่า สร้างตัวเราให้มีคุณค่า นะฮะสร้างตัวเราให้มีราคาสร้างตัวเราให้มั่งคั่งร่ำรวยสร้างตัวเราให้มีจิตนะครับที่บริสุทธิ์ จิตที่มีแต่ความเมตตามีแต่ความรัก นี่คือวิถีของการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องเดินแนวนี้เท่านั้น ต้องเดินไปโหมดนี้เท่านั้น โหมดของความสุข โหมดของความเมตตา โหมดของการ เลือกชีวิตใหม่ที่เราเลือกได้ที่เราเลือกได้ เลือกนะพี่น้อง ชีวิต เราเลือกได้เราไม่จำเป็นต้องทำตามใครเลียนแบบใครหรือเป็นเราเลือกได้ เลือก แล้วก็สร้างมันขึ้นมา ดีไซน์มันขึ้นมา ด้วยจิตด้วยอารมณ์ ด้วยควอนตัม จักรวาล จะส่งทุกเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมาสอดประสาน ให้เราประสบความสำเร็จอย่างที่พี่น้องต้องการ หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องไม่มากก็น้อย ขอให้พี่น้องทุกท่านของอาจารย์นัน โชคดีมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยศาสตร์ของควอนตัม มีความสุขมีความมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรง เราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในไลฟ์ต่อไปสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ